นะคือมันแล้วแต่ก้อนเลยแล้วแต่ก้อนเลยแม่จ๋านะอันนี้ก็คือสุ่มเอาเนาะสุ่มมาเลยบางคนอาจจะได้ก้อนแบบว่าหัวเยอะบางคนจะหัวน้อยแจ้งก่อนไหมนะเออ
อ่ะใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะแม่ Uniqlo ค่ะตัวนี้
นี่ไปดูโชว์ให้ดูตามชั้นผ้าเลยโชว์ทุกตัวเลยแม่จ๋านะโชว์ดูตัวนี้มันจะมีแข็งน้ำมันสองเนี่ยไปด้วยไม่ดู
หู เธอก้อนนี้ปึ้งนะ อ่ะใช่ใช่ใช่
เนี่ยเราถือว่านี่ผิดสเปคกันไหมเนาะ
นี่นั่นแหละเราก็เลยแบบจะเปิดเช็คสเปคงานให้ก่อนแบบวันเปิดตู้นะแม่
ถูกต้อง
จะได้รู้ว่าแบบเอองานประมาณนี้มาถูกหรือเปล่า
ใช่แม่จ๋านะเนี่ยอาจจะมี feel เนี้ยไปด้วยแม่จ๋าเห็นไหมเออ
เดี๋ยวโชว์ให้ดูเยอะๆเผื่อเมื่อเช้าใครมาไม่ทัน
ใช่นะอันนี้ใครทำต่อได้ใครรับได้เอาไปเลยแม่หนูโปรให้เลยพันห้าแม่จ๋านะจากปกติตัวนี้สามพันสี่เนาะ
อ่ะ
เอาไปเลยพันห้าแม่
เธอโคตรคุ้มคือแบบหันครึ่งราคา
ถูก
โหเธอในอันนี้จะเป็นความแบบยาวกึ่งๆมีไฟแม่ถามมาเลยรหัสค่ะ
เออนะคะ เดี๋ยวหนูแจ้งแม่จ๋ามาโชว์อีกนิดนึงเนาะขอโชว์ละเอียดหน่อยแม่จะได้เห็นงานนะแม่นะ
ใช่ใช่
จะได้รู้ว่าถ้าเอาไปเนี่ยจะได้ประมาณไหนบ้างนะแม่เนาะ
เนี่ยแม่จะติดแบบนี้ไปด้วยพวกพงพวกเพชรเนาะ
อะไรอย่างเงี้ยเออนะคะนี่บางคนไม่ชอบสวนะแม่นะ
อ่ะใช่ใช่
โชว์ลงไปหน่อย
เออแต่แต่ก้อนนี้สวยมันแล้วแต่ก้อนแม่
นี่เดี๋ยวโชว์ละเอียดเลยแม่จ๋านะอันนี้โชว์ทุกตัวอันนี้
นี
นี่ดู
่ ปึ้งแม่เอามาแยกแบบแยกสไตล์ขายก็ได้เพราะว่าอันเนี้ยต้นทุนตกตัวเจ็ดบาท
ถูกต้องนะ ถูก
อย่างคุ้ม โอ้โหนี่อันนี้ก้อนสี่สิบกิโลนะคะ
สวยแล้ว นี่ไปดู เห็นไหมไม่ดูเนี่ยเนี่ยใบเนี้ยบางคนอาจจะไม่ชอบเนาะจริงๆอะความสะอาดคือมันได้เลยนะ
อ่ะใช่ใช่ ความสะอาดปกติ
ความสะอาดปกติเลยแม่จ๋านะ
แต่สไตล์เขาแบบมันยังไม่ผ่านมาตรฐานร้าน
อ่าบางตัวมันไม่ได้เออนะ นี่รถ
โอ้โห
ถือว่าโอเคเลยนะเออถือว่าโอเคเลยแม่จ๋านะพอไปได้นะเออเราก็อย่างที่บอกโปรให้แม่แบบว่าไปทำต่อได้เนาะ
อ่ะเอาไปจากตรงจากโปรในร้านอะ
เป็นราคาที่แม่ไปทำต่อได้แน่นอนเออนะคะ
ได้เลย ตัวไหนที่แบบคัดหัวได้แบบสวยๆก็ราคาแล้วก็ที่เหลือก็จัดโปรเซลให้ลูกค้า
ถูกต้องแม่จ๋านะ
โปรโปรหมดร้านเนี้ยเธอ
ใช่เธอนี่ดูอุ้ยเนี่ยหัวก็มีไปแม่
อ่ะใช่
เนี่ยเนี่ยอาจจะแบบสวนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเธอนะก็มีแม่ตัวนี้แม่โป้เลยนะพันห้านะพี่นะสี่สิบโลใครจะเอาก้อนที่เปิดไหมนะก้อนนี้
อ่ะ
อี ศูนย์ สองได้เลย
อี ศูนย์ สอง ค่ะแม่ อี ศูนย์ สอง นะได้ก้อนที่หนูโชว์เลย
นี่
นี่ มา แม่ขอหนูจัดให้
ใช่ง่ายขอก้อนที่เราเปิดไปสอง
อ่ะขอบคุณค่ะแม่ก้อนรีวิวไปแล้วอย่างที่บอกพันห้าราคานี้ให้ทั้งรถนะคะใครจะเอาก้อนใหม่รหัสก้อนใหม่นะ
ที่เราเปิดไปสองก้อน
ดี เอส ห้า ห้า แอล ดี เอส ห้า ห้า แอล แม่ ปกติ สามพันสี่ร้อย วันนี้เอาไป พันห้าร้อย
ถูกต้อง
โคตรคุ้มไปต่อได้แน่นอน
ถูกต้องแม่จ๋านะ
ดี เอส ห้า ห้า แอล ค่ะ
ใครจะเอาถุงใหม่ก้อนใหม่ด้วยนะใครจะเอาก้อนใหม่ ดี เอส ห้า แอล ได้เลย
ราคาเท่ากันเลย
ใช่แม่จ๋าเนาะ
นี่ได้น้องหนูไปละนี่เดี๋ยวช่วยดูต่อไว้ตัวนี้หวานนะ เธอก็มีไป
ถูกต้อง
นี่ เนี่ยเนี่ย
นี่หัวก็มีบอกเลยแม่หัวก็มีเปอร์เซ็นต์มากน้อยนะแต่ก้อนแม่จ๋านะอันนี้พูดเลยเนาะ
อ่ะใช่ โอ้โห
ดูเนี่ยขอคนรับได้แม่จ๋าแบบนี้นะเธอแต่อย่างที่บอกพันห้าคุ้มมาก
ใช่พี่ตี
พันห้าคุ้มตัวเจ็ดบาทแม่ขายให้ขาดทุนก่อน
เออ อ่ะใช่ใช่
เออ
อย่างจึ้งเธอ ไม่อยากสมนะเนี่ย นี่
มาดูไปต่อโชว์ดูอีกทั้งหมดทั้งก้อนเลย
อันเนี้ย หนูช่วยดูตามชั้นผ้าเผื่อ
เดี๋ยวเปิดให้ดูทั้งก้อนเลย
เผื่อใครมาดูย้อนหลังแม่จะได้เห็นว่างานประมาณนี้นะราคานี้ว่าแบบแม่โอเคหรือเปล่า
ใช่นะ
ก็จัดไป
เออมาแม่แล้วมันจะมีก้อนเปิดที่เราเปิดใช้งานอีกสองก้อนนะคะจะเป็นก้อนเปิดที่เปิดใช้งานไปสองก้อนแม่จ๋านะคะอันนี้ก็ขอเนี่ยคละไปเลย
อ่ะ
ใครอยากได้ก้อนเปิดนะคละให้เลยแม่จ๋านะคะมีสองก้อนเธอรหัสก้อนเปิดอีกสองก้อนนะเธอ
อ่ะ
อี สามแปดนะแม่จ๋า
อี สามแปด นะคะจะเป็นงานก้อนเปิดนะ
อันนี้เราเปิดใช้งานนะคะถ้าเราลงเปิดใช้งานแล้วเราเปิดไปห้าก้อนนั่นเอง
โอ้โหโคตรเยอะ
เปิดไปห้าก้อนในรวมก้อนในข้างหลังนะเธอนะคะใครจะเอาก้อนเปิดสองก้อนนะ อี สามแปดแม่จ๋านะก้อนละพันห้านะเธอ
ถูกต้องค่ะ
ต่อได้เลยนะขออนุญาตส่งไปตัวนี้นะแม่เนาะ
ทวิตไปยังคะ
ทวิตป้ายนี้ไม่เข้าแม่จ๋านะจะมีเป็นชุดลูกคุณหนูเนาะ
แต่หมดแล้ว
หมดเรียบร้อยนะ